มาสด้าสอง หนึ่งจุดสาม เอส Leather รถปี ยี่สิบเอ็ด เป็นเก๋งซีดานมาในราคา สี่แสนเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน บาทเท่านั้น มาพร้อมกับเลขไมล์ ห้าหมื่นสองพัน กิโล ใครที่กำลังมองหารถเก๋งขนาดเล็กซีดานไว้ใช้งานทรงสปอร์ต ดีไซน์สวยอยู่ ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาด สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ พบกับน้ำฝนที่ปรึกษาฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เปิดมาแล้วมากกว่า ยี่สิบห้า ปี มีรถให้เลือกชมมากกว่า สี่ร้อย คัน วันนี้น้ำฝนพาพี่ๆมาบุกกันที่สาขาสอง เส้นเสรีไทยติดกับถนนใหญ่กันค่ะพี่ๆค่ะ วันนี้คัดมาให้แล้วหนึ่งคัน เป็นตัว มาสด้าสอง เป็นเก๋งซีดาน เป็นเก๋งเล็กนะคะพี่ๆคันนี้นะ เป็นตัว มาสด้าสอง หนึ่งจุดสาม เอส Leather รถปี ยี่สิบเอ็ด มาในราคา สี่แสนเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้ มาพร้อมกับไมล์ ห้าหมื่นสองพัน กิโล มาที่นี่สามารถออกรถได้ทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร พ่อค้าแม่ค้า พนักงานสายออฟฟิศ หรือว่าจะเป็นข้าราชการ อีกอาชีพหนึ่งก็คือฟรีแลนซ์ หรือว่าอาชีพอิสระนั่นเอง สามารถออกรถได้ทุกอาชีพค่ะพี่คะ มาที่นี่มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นะ มีห้องรับรองไฟแนนซ์ มีสิบสถาบันการเงินรองรับ หรือว่าพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาที่นี่น้ำฝนมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศไปเลย ที่สำคัญบริษัทเรามีตรวจสภาพรถให้ถึง สองร้อยสิบห้า จุด จากบริษัทชิคมาตรฐานเยอรมัน ปกตินะคะพี่ๆขาค่าตรวจรถนะจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าบริษัทเพชรยนต์ตรวจให้ฟรี มีใบประเมิน มีใบเซอร์ออกให้เรียบร้อย รับประกันโครงสร้างค่ะพี่ขาไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้แน่นอน ถ้าซื้อไปแล้วมีการกลับสีกอไม้หรือว่าเป็นรถที่จมน้ำนะคะพี่ๆขาบริษัทเรารับซื้อเต็มเต็มจำนวนนะนี่ มาค่ะพี่ๆเดี๋ยววันนี้น้ำฝนพามาชมกันเป็นรถเก๋งซีดานนะ ราคา สี่แสนเก้าพัน บาท เป็นสีท็อปฮิตด้วยสำหรับคันนี้เป็นสีขาว สีที่แบบ สวยนะพี่เป็นสีขาวอยู่คันหนึ่งที่สวย เป็นรถที่ดีไซน์สวยอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันดีกว่า ด้านหน้าไฟจะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์ มีไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันให้เรียบร้อย นี่สำหรับคันนี้นะคะพี่ๆ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟเลี้ยวให้อยู่ในโคมเดียวกัน ตัวโคมไม่มีแตกไม่มีร้าวนี่ กระจังหน้าได้เป็น กระจังหน้าได้เป็นทรงสปอร์ตเหมือนเป็นตัวรังผึ้งนะคะพี่ๆ ตัวกระจังหน้านะ ตัวโลโก้ต่างๆอยู่ครบ ฝากระโปรงสันคมกริบไม่มีบุบไม่มียิ้มแน่นอน ข้างหน้าจะเหมือนแบบมีสเกิร์ตให้นิดๆนะคะพี่ๆค่ะ เหมือนจะมีสเกิร์ตให้ตัวมาด้ามันจะเป็นมาแบบนี้นะนี่มาดูโคมไฟด้านนี้กันไม่มีแตกไม่มีร้าวแน่นอนตัวโคมไฟใสแบบนี้เลย จุดเชื่อมจุดเชื่อมต่อของตัวรถไม่มีอ้าค่ะแนบชิดสนิทเหมือนเดิมนี่ตัวโป่งซุ้มล้อรถไม่มีบุบค่ะพี่ๆค่ะ ส่วนล้อได้เป็นล้ออัลลอยขอบสิบห้านะคะพี่ๆนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคันนี้น่าจะขอบสิบห้า เป็นล้ออัลลอยขอบสิบห้า ถัดมาเป็นที่กระจกมองข้างพับปรับนะพี่นะมีไฟเลี้ยวให้ในตัวด้วยสำหรับคันนี้ คิ้วกันศาสตร์มีมาให้ครบค่ะ นี่ ที่จับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะสำหรับตัวนี้ ถัดมาดูด้านหลังกัน จะมีดิสเบรกให้ล้อหน้านะคะพี่พี่ค่ะคันนี้จะมีดิสเบรกให้แค่ด้านหน้านะตัวโป่งซุ้มล้อด้านหลังนี่ไม่มีบุบแน่นอนสภาพ สวยๆแบบนี้เลยตัวจุดเชื่อมต่อแนบชิดสนิทกันเหมือนเดิม ไฟท้ายได้เป็นแบบ แอล อี ดี มีเซ็นเซอร์กะระยะให้ถึงสี่จุด ได้ท่อแบบท่อคู่แบบนี้เลยค่ะพี่พี่คะด้านหลังนะสภาพใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยสีขาว เป็นอีกหนึ่งคันนะที่น้ำฝนว่ารถ มันดีไซน์สวยภายในก็ดีไซน์สวย เดี๋ยวเราดู ด้านหลังกันบ้างดีกว่า นี่ ตัวนี้ตัว มาสด้า สองนะสามารถพับเบาะพับเบาะได้นะคะพี่พี่นี่มันสามารถพับเบาะเอนลงไปเป็นรวมกับห้องโดยสารภายในเลย ด้านหลังสามารถวางกระเป๋าได้กระเป๋าเดินทางสามารถวางได้สองถึงสามใบแล้วก็ สามารถวางของได้ค่อนข้างเยอะนะ อุ้ย นี่ตัวน็อต ไม่มีการเขาเรียกว่าไม่มีขยับเขยื้อนแน่นอนไม่มีหาย ดูฝั่งนี้กันบ้างนี่ ค่อนข้างสมบูรณ์เลยคันนี้ โดยรวมถือว่า สวย ทะเบียนสี่เจ็ดเก้าหกค่ะพี่ขาทะเบียนสี่เจ็ดเก้าหก เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่า ภายในจะได้เป็นโทนเบาะเป็นโทนสีดำแล้วก็เป็นเบาะสีเทานะ ตัดกับ ผ้านะคะพี่พี่ขาตัวนี้นะนี่ให้ดูข้างๆกันก่อน ตัวน็อตต่างๆนะคะพี่พี่ขา ไม่มีการเขาเรียกว่าไม่มีการเคลื่อนย้ายเขาเรียกประมาณว่า ไม่มีการเปลี่ยนแน่นอนเนาะ แผงข้างประตูที่จับได้เป็นแบบโครเมียมมีกันหนีบมีออโต้ให้บานเดียวบานคนขับนะคะพี่พี่อันนี้เปิดปิดกระจกนะ นี่ ตัวเปิดท้ายเปิดฝากระโปรงแล้วก็น้ำมัน นี่ตัวเบาะยังสภาพใหม่ๆพับปรับด้วยมือนะคะพี่ๆขาตัวนี้นะ เรามาดูข้างในกันข้างในได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถให้พี่ๆชมกันดีกว่า นี่จะได้เป็นแบบ Cruise Control Push Start ค่ะพี่ๆขาขออภัย นี่ นี่นะ ไมล์อยู่ที่ห้าหมื่นสองพันกิโลนะคะพี่พี่ขา ซื้อกับ ซื้อกับน้ำฝนเดี๋ยวน้ำฝนเติมน้ำมันให้นะหนึ่งพันบาท
ไมล์อยู่ที่ห้าหมื่นสองพันกิโลนะคะพี่พี่ขาสำหรับตัว สำหรับคันนี้นะนี่ พวงมาลัยมีรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงมีโหมดต่างๆให้นะพี่ๆนะ เดี๋ยวน้ำฝนมี แถมน้ำมันให้พันหนึ่งด้วยสำหรับพี่ๆที่สนใจนะคะพี่ๆขา นี่หน้าจอส่วนหน้าจอนี่ อ่าเดี๋ยวน้ำฝนกดให้ดู หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนแบบนี้เลยแต่เชื่อมต่อ ตรงนี้ได้นะคะพี่พี่ขาสามารถกดผ่านตรงนี้ได้หมุนตรงนี้ได้ข้างล่าง นี่ ค่อนข้างสะดวกนะ กดออกกดไปที่เพลงหรือว่ากดไป โฮมหน้าจอ หน้าจอหลักต่างๆเลือก เขาเรียกว่าอะไรนะพี่เพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆนี่ตัวนี้จะมีตัวสปอร์ตให้ด้วยนะ อ่าด้านหน้ามีสายมีที่เสียบ รูให้สอง สองรูนะคะพี่ขาแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะ มีโหมดปรับต่างๆให้ส่วนตรงนี้ คอนโซลด้านหน้าจะได้เป็นหนังเป็นหนังสีเทานะคะพี่ๆค่อนข้าง ค่อนข้างดีไซน์ค่อนข้างสวยนะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาต อ่า อันนี้ จะเป็นกล้องถอยให้นะคะพี่ๆอันนี้จะมีกล้องถอยให้แบบนี้เลย จะมีแล้วก็เดินหน้าจะเป็นโหมด นี่ปรับได้อย่างนี้เลย ต่างๆได้แบบนี้เลย อ่า เบาะคู่หน้ายังสภาพใหม่ๆแบบนี้กระจกมีให้สองฝั่งกระจกแต่งหน้านี่ค่ะ อ่านี่ไฟเปิดได้แบบนี้เลย ฝั่งนี้กันบ้าง มีที่วางแก้วน้ำให้ถึงสองตำแหน่งนะคะพี่ค่ะตัวนี้จะไม่มีที่พักแขนให้นะสำหรับตัวมาสด้า นี่ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันบ้างดีกว่า ด้านหลัง ด้านหลังสามารถ เบาะสามารถพับได้นะคะพี่ๆคะสามารถเอนลงมาได้อย่างนี้เลย แล้วก็จะ มันก็จะเชื่อมต่อกับโซนด้านหลัง แล้วก็มีที่ เขาเรียกว่าเชื่อมต่อกับ คาร์ซีทนะคะพี่ๆนี่เบาะยังสภาพใหม่ๆตึงๆเลยสีเทาตัดกับผ้ามีกระเป๋าจิงโจ้ให้หนึ่งด้านหนึ่งฝั่งนี่ อันนี้ค่ะมองจากด้านหลังนะคะ ค่อนข้างสวยนะสำหรับตัวมาด้าดีไซน์สวยๆแบบนี้เลย
มาค่ะพี่ๆค่ะเดี๋ยวน้ำฝนพามาชมห้องเครื่องกันเดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนทำเลนะนี่มาดูภายในห้องเครื่องข้างนอกกันนี่ตัวแบตเตอรี่ต่างๆตัวหม้อน้ำต่างๆอันนี้จะแรงม้าจะอยู่ที่เก้าสิบสามแรงม้านะคะพี่ๆค่ะถ้าเป็นตัว มาสด้า สองนะ ภายในค่อนข้างสมบูรณ์ตัวน็อตต่างๆไม่มีเคลื่อนไม่มีหายแน่นอน นี่ สำหรับใครที่สนใจนะคะเป็นตัว มาสด้า สอง หนึ่งจุดสาม S Leather เป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด สี่แสนเก้าพัน บาทค่ะพี่ๆขาสำหรับคันนี้นะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน บาทมาพร้อมกับไมล์ ห้าหมื่นสองพัน กิโลนี่สำหรับ ตัวนี้น้ำฝนว่าดีไซน์สวยแล้วก็ทรงสปอร์ตตัว มาสด้า สอง ภายในหรู เป็นรถเก๋งขนาดเล็กที่ราคาประหยัดแล้วก็น้ำมันประหยัดด้วยนะสำหรับคันนี้ สำหรับวันนี้ใครที่ชื่นชอบนะคะพี่ๆค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้ำฝนด้วยนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตรถเข้ามาใหม่ๆกันสำหรับวันนี้ถ้าน้ำฝนพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ไปลาไปแล้วค่ะพี่ๆค่ะสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะ